ครับผมก็สวัสดียามเย็นนะครับต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปหนึ่งวันนะครับ เมื่อวาน ฝนตกลมแรงหนักมากนะครับ คือแบบ ลมนี่มาแบบว่าหนักพอได้ครับดูครับ หลังคงหลังคานี่ปลิวไปหมดนะครับ หลังคาตรงนี้ครับ <laughs> หลังคาตรงนี้ปลิวหมดเลยนะครับ คือลมแรงมากเลยนะครับ ใบไม้นี่เต็มบ้านเลยนะครับ แต่ว่าไม่มีอะไรเสียหายสักเท่าไหร่นะครับ เด็กๆยังปลอดภัยดีนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาอัปเดตน้องเต่านะครับ แล้วก็พาไปดูอีกที่หนึ่งนะครับ ที่เป็ดบาบารี่เข้ามาไข่นะครับ ก็ผมเพิ่งเห็นเหมือนกันนะครับ แต่พอเห็นแล้วมันก็หลายฟองแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ส่องดูเชื้อนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เราส่องดูเชื้อของคอกนั้นไปแล้วไม่มีนะครับ ไม่มีเชื้อนะครับ ไม่แน่ก็อาจจะต้องได้เอามาต้มนะครับ <laughs> อันนี้มาอัปเดตผักกันก่อนนะครับ นี่ครับ ก็เริ่มงอกออกมาแล้วนะครับ พวกผักชีผักบุ้งนะครับ แล้วก็กวางตุ้งนะครับ แล้วก็ลุยนะครับ พวกควายก็นู่นครับ กินหญ้าอยู่นู่นครับ วัวก็อยู่ล่างนู่นนะครับ วัวไปกินหญ้า หญ้าอยู่นู่นครับ ผูกอยู่นู่นครับ นู่นครับวัว ดูไกลๆครับ นู่นครับสองตัว แล้วก็อีกตัวเล็กไปไหนก็ไม่รู้ครับตอนนี้ น่าจะอยู่ใกล้ๆแม่เขานั่นแหละครับ ไปไหนวะน่ะ ตัวเล็กนี่มันเดินไปมั่วนะครับ เดินไปเรื่อยนะครับ นี่ตรงนี้ก็มีพวกแม่ชบานะครับ กำไลทองไอเฮง แล้วก็ พี่เผือกนะครับ อยู่นี่ แต่ไอ้ งัวตัวเล็กไปไหนวะนะอ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่เจอแล้ว อยู่ข้างบนนี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว อาจจะไม่เห็นชัด มันบังกอไผ่อยู่เนี่ยครับ กอไผ่น้อยเนี่ย เนี่ยครับ อยู่นี่ สามตัวนะครับ ซูมเข้าไปใกล้ๆ น้ำก็เต็มนะครับ คลองไส้ไก่เหมือนเดิมครับนี่ครับ เดี๋ยวเราพาไปดูน้องเต่ากันก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาอัปเดตหมาน้อยกันครับ พามาดูพี่เหินเนี่ยครับ เหินอยู่นี่ครับ นอนอยู่นี่ นี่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  หลักเลื้อยอยู่ในน้ำนี่ครับ ก็ให้อาหารปลานะครับ กินอาหารปลาดุกนี่ออกมาแล้ว เหินมานี่แล้วเหิน มานี่พาพี่ดิ มานี่ เร็ว มา เหินมานี่ มา เร็ว มานี่ โชว์ตัวหน่อยเร็ว ขึ้นมา มาเร็ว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 มานี่เร็วเร็วเร็ว ขึ้นมา เร็ว <laughs> เหินเป็นเต่าญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็นี่เต่าดอยของเราครับ เต่าเหลืองนะครับ ก็ให้ผักไปแล้วเมื่อกี้ แล้วก็มีข้าวเย็นนะครับ ผมก็เลยเอาข้าวเย็นข้าวเหลือนะครับ มาให้นะครับ ไม่ได้ไม่จะเป็นข้าวบูดนะครับ ข้าวยังดีอยู่นะครับ สองตัวนะครับ มีทั้งผู้เมียนะครับ แต่ว่า ผมก็ไม่รู้ว่าเขาไข่หรือยังนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะไข่ตรงนี้ครับนี่ เพราะว่าเขาอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้นานมากนะครับ แต่เราไม่ได้คุยดูนะครับ แต่ก่อนหน้านี้เขาไข่ให้ผมได้เห็นนะประมาณ ประมาณสามรอบแล้วนะครับ แต่ว่า ตอนนั้นเขาอยู่กับกระต่ายนะครับ แล้วกระต่ายเนี่ยคุ้ยไข่เขาออกมาหมดเลยนะครับ ก็ไม่ได้ลูกเต่าน้อยเลยนะครับ ก็เราดูต่อไปนะครับ อันนี้มีเป็นคู่นะครับ คู่ ผู้เมียนะครับ สองตัวนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ไปล่า ไม่ได้ไปเอามาจากป่านะครับ ก็คือเขาหลงมานั่นเองนะครับ ก็อยู่กับผมมาตั้งแต่ก่อตั้งฟาร์มใหม่ๆนะครับ น่าจะสามปีกว่า สามปีนะครับ สามปีประมาณนี้ครับ ก็เลี้ยงไว้ครับ ไม่รู้จะเอาไปปล่อยไหนนะครับ วัดเขาก็ไม่ให้ปล่อยแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าปล่อยแถวนี้นี่คือน่าจะไม่รอดนะครับ จะแบบศัตรูก็คือมนุษย์นะครับ คนอาจจะเอาไปกินนะครับ แล้วก็รถเกี่ยวนะครับ ถ้าไปอยู่ในป่าอ้อยนะครับ ก็เดี๋ยว ต้นปีเนี่ยเขาเผาอ้อยก็ตายเลยครับ ผมก็เลยเลี้ยงไว้อย่างนี้นะครับ เลี้ยงไว้ เขาก็ได้อยู่ดีกินดีนะครับ ก็อยู่ <laughs> ได้กินดีกิน ผักกินหญ้ากินพวกผลไม้นะครับ แล้วก็กินพวกข้าวนะครับ ที่มันเหลือนะครับ สำหรับพี่เหินนี่ส่วนมากก็จะกินเป็นอาหารปลาดุกนะครับ ไปครับ อัปเดตหมาน้อยสักหน่อยครับ เต้าหวยนะครับ ก็อยู่กับลูกเขาอยู่นะครับ ตอนนี้ เต้าหวยไหนพี่ดูหน่อย ดูหน่อยสิ นี่ครับหมาน้อยก็มีบางตัวที่ตาแตกแล้วนะครับ ตาแตกก็คือลืมตาแล้วนั่นเองนะครับ มีทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ผู้สามเมียหนึ่งนะครับ มีสีขาวแล้วก็ สีขาวสีน้ำตาลนะครับ น้ำตาลเข้มนะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจับมาให้ดู เต้าหวยนี่เขาไม่ค่อยห่วงนะครับมาไหนดูสิ โอ้โห โอ้ย พี่ขอดูหน่อย นี่ครับ ลืมตานะครับหนึ่งตัว หมาน้อยๆนะครับหมาน้อยๆอีกตัวนี้นี่ถ้าโตนี่ก็จะคล้ายๆไอ้เต๋านะครับคือพวกสีน้ำตาลเนี่ย แต่ตาเขายังอันนี้อยู่ครับนี่ครับฝ้าฟางอยู่นะครับ <laughs> ก็ประมาณสิบสี่ สิบสี่วันน่าจะได้ เกิดประมาณวันที่สิบแปดนะครับสิบเจ็ด สิบแปดนะครับสิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบแปดพฤศจิกายนนะครับ ตอนนี้ก็หนึ่งธันวานะครับ วันนี้วันหวยออกซะด้วยนะครับ มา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  แต่มาให้ดูอีกตัวนึงโอ้โหต้องหวยมาดู ต้องดูลูก ตัวนี้ตาแตกยัง ตัวนี้ยังนะครับ ตัวนี้ตายังไม่แตกนะครับ นะครับ หาวหาวโอ้ หาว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  หิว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  มันหิวมันหิวกินนมกันไปกินนมกัน โอ้ย น่าจะตาแตกตัวเดียว ไอ้ตัวนี้ดิ ส่วนนี้ก็ยังครับ ยังตาไม่แตก นี่ ตัวนี้ขี้เสา หิวหิวหิวดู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 แล้วดูแล้ว <laughs> ดูแล้วดูแล้ว เอาไว้ข้างล่างก็มีผ้าปูให้อยู่นะครับ เต้าหวยเขาไม่ห่วงนะครับ แต่อีเต้าหู้เนี่ยจะมานะครับ หิวยัง ไปครับพาไปดู ไข่เป็ดบาร์บารี่กันต่อครับครับสำหรับใครนะครับที่ต้องการไก่ดำนะครับผม แบ่งเหมาคอกนะครับนี่ครับผู้หนึ่งเมียสามนะครับไข่ไข่ยังดีอยู่นะครับ โอ้มันเตะ อันนี้ลงมาอีกแล้ว เนี่ยครับยังไข่ดีอยู่นะครับนี่ ก็มีผู้หนึ่งเมียสามนะครับสำหรับไก่ดำนะครับเป็นไก่ดำมองโกเลียนะครับใครสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นไก่ตัวเมียทั้งหมดนะครับ ที่ผมแบ่งมาไว้ตรงนี้นะครับก็จะเลี้ยงไว้กินไข่นะครับไข่ก็ดกพอได้ครับนู่นนู่น ข้างล่างก็ไข่นะครับนู่นแล้วก็ข้างบนในเล้านี่อีกนะครับ ในนี้ก็จะมีพวก แม่บาพีแล้วก็แม่แม่ไก่ลูกผสมนะครับอยู่ข้างนอก แล้วไก่บ้านนะครับ เขียวพาลีนะครับยังอยู่ครับนี่ หลังจากที่ผม เมื่อวันก่อนนะครับผมลองเอาตัวเมียเข้าไปนะครับแต่ว่าผมจับมันไม่ได้นะมันมันดุร้ายมากเลยครับผมจะตัดเดือยให้สักหน่อยนะครับแล้วก็จะเอาตัวเมียมาไว้ให้ ตัวเมียก็หนีมาฝั่งนี้นะครับ <laughs> นี่ก็นี่ ตัวเมียไก่บ้านนะครับนี่ครับที่ผมบอกนะครับไข่เป็ดบาบารี่นะครับมาแอบไข่อยู่ตรงนี้นะครับที่ผมไม่เห็นก็คือสแลมปกอยู่นะครับคราวที่แล้วนะครับสแลมปกเนี่ย ไข่เป็ดบาบารี่นะครับ มีไข่ไก่ต๊อกด้วย ไข่ไก่ต๊อกนี่ผมให้ให้แม่ไก่บ้านฟักนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าฟองนะครับสำหรับคอกนี้ของเป็ดบาบารี่นะครับคาดว่าจะไม่มี คาดว่าจะยังไม่มีเชื้อนะครับเดี๋ยวดูอีกทีเพราะมันเป็นแม่เป็ดสาวนะครับแล้วก็ตัวผู้เนี่ยมันไม่มีไม่เยอะนะครับไม่รู้ว่าจะ มีเชื้อหรือเปล่านะครับเดี๋ยวรอลุ้นต่อนะครับไม่งั้นก็ต้องไปต้มทำไข่พะโล้ครับนี่ <laughs> แล้วตรงนี้ครับที่ผมที่ผมให้แม่แม่ไก่นะครับฟักอยู่นะครับของไก่ต๊อกนะครับนี่ เดี๋ยวเราค่อยมาส่องเชื้อดูกันอีกทีหนึ่งนี่ครับนี่ครับแล้วก็โอ้มีแม่ไก่ แม่ไก่ อีสเตอร์นะครับมาไข่ด้วยครับอันนี้เป็นไข่สีเขียวนะครับดูในกล้องอาจจะ ออกขาวๆออกฟ้าๆนะครับ อีสเตอร์มีลูกผสมอยู่นะครับยังเหลือตัวเมียตัวนี่เป็นไข่ไก่ต๊อกนะครับอยู่เนี่ยครับ สิบกว่าฟองนะครับแม่ไก่บ้านเป็นแม่มือปืนฟักอยู่นะครับ นี่ครับบริเวณนี้นะครับโอ้โหเฉอะแฉะนะครับ มีน้ำขังนะครับเนื่องจากฝนตกเมื่อวานนะครับนี่พี่บุญรอดก็มาทักทายครับ แล้วก็ในนี่ครับที่เราให้แม่มือปืนฟักอยู่สองเล้าครับโอ้นี่ นี่เล้าหนึ่ง ตัวนี้จะเป็น จะเป็นไก่ ไปไหนล่ะอ๋อตัวนี้ตัวนี้ฟักอยู่ครับตัวนี้ตัวนี้ ฟักอยู่ อันนี้เป็น แม่ไก่ลูกหกนะครับเอาลูกมันหายไปไหนตัวนึงเนี่ย เหลือห้าตัว ว่าอยู่ข้างในครับ ยังฟักดีอยู่เอ้ยยังเลี้ยงลูกอยู่นะครับแล้วก็นี่ครับเป็นไข่เป็ดบาร์บารี่นะครับ นี่ แม่เป็ดบาร์บารี่ครับฟักอยู่ อืมตัวนี้ มาแล้วครับมาประจำที่แล้วครับ <laughs> เห็นผมมานี่ครับมาประจำที่เลยร้อง ฟักอยู่แล้วก็ตรงนี้อีกรังนึงครับที่ให้เขาฟักนะครับเนี่ย แม่มือปืนนะครับฟักอยู่ โอ้ครับ นี่ฟักอยู่ครับสองสองรังครับแล้วก็ไก่ต๊อกนะครับหนุนร้องอยู่นู่นครับ อีกตัวนู้นก็น่าจะอ๋ออยู่นี่อยู่นี่ครับลูกเขาอีกตัวหนึ่งอยู่นี่ อยู่นี่ครับ ก็มีหกตัวนะครับอยู่นี่ห้าเฮ้ยอันนี้ไปจิกไข่อันนี้เขาเฉย เฮ้ยอันนี้ไปกินไข่ จะไปจิกไข่ของนกพิราบนะครับ นี่ เออ นี่ครับตรงนี้ก็เป็นของแม่ไก่ที่ให้มือแม่มือปืนนะครับฟักอยู่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเก็บกินครับตรงนี้ก็จะมีไข่บางฟองนะครับที่เขาไข่นะครับ ก็มีไข่กินตลอดนะครับ บริเวณข้างนอกก็เป็นพวกเป็ดบาร์บารี่นะครับ ครับวันนี้ก็พามาอัปเดตเด็กๆภายในฟาร์มนะครับหลังจากที่ฝนตกนะครับก็ปลอดภัยดีนะครับฝนตกแล้วก็ลมแรงนะครับเมื่อวานนะครับลมแรงมากเลย นะครับแล้วก็มาอัปเดตพวกไข่ของไก่ ที่เราให้ แม่ไก่ฟักนะครับแล้วก็เป็ดบาร์บารี่นะครับแล้วก็ไข่ของไก่ต๊อกนะครับที่ให้แม่แม่ไก่ฟักเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันอีกทีนึงมาส่องเชื้อดูนะครับมาอัปเดตเต่าด้วยนะครับวันนี้บ่าน้อยก็เริ่มตาแตกแล้วนะครับ ครับก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับผม